構って。甘えて。見つめて。キスして。
Dear อลวนรักจากฟากฟ้า
どうしてだかわかりません。わからない、わからない。理由なんか後付けて、後付け、後付けて。あなたに惹かれて、私のときめきが色曲がり出した。真面目なのではなくて、きっと素直になれないだけ。あなたが望むことはすべてわかります。I'm your slave. あなただけは特別だから、何でも言ってください。 I'm your slave. あなただけを守るために私はここにいます。
<laughs>
เดอ
จะนอนไปถึงเมื่อไหร่ไม่ทราบยะ ไม่ไหวเลย ต้องให้ปลุกทุกเช้าเลยนะ
เนเนโกะเธอเนี่ยนะ
ตื่นได้แล้วเหรอ งั้นก็รีบๆลุกไปล้างหน้าสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไขเข้าห้องคนอื่นแบบนี้นะ ต่อให้เป็นลูกสาวเจ้าของห้องเช่าก็เถอะ เข้าประตูหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ
ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพราะว่านายเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะหัดขอบใจซะบ้างสิ
เชอะ เยอะ ทำอะไรของเธอน่ะ
สภาพแบบเนี้ยสงสัยคงไปทะเลาะกับใครมาอีกแล้วสิ
ไม่ใช่สักหน่อยอะที่เห็นเนี่ยมันมีสาเหตุอยู่ลึกๆนะ
ช่างเธอไปล้างหน้าซะปะอยากไปสายงั้นเหรอ
ครับครับ
เป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะแต่การมาเยือนของพวกเขายังถือเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกเลยนะคะ
ปีนึงแล้วเหรอเนี่ย
ชาวโลกทุกๆท่านนั้นได้มอบนามใหม่อันไพเราะว่า Dears ให้กับพวกเราค่ะ
เป็นคนที่สวยจริงๆเลยนะ
มีความหมาย
ไร้สาระนะ
สหายรักค่ะ
โชคชะตาวันนี้มาดูกันเลยวันนี้
ราศีเมษอันดับหนึ่งชัยโย
นายเนี่ยนะมาเปลี่ยนช่อง
มีโชคด้านความรักด้วยล่ะสีนำโชคคือสีม่วงกับสีขาวสุดยอดไปเลยอ่ะ ย่า มาเตะฉันทำไมเนี่ย
รีบๆใส่กางเกงสักทีสิ
อยากกินของหวานจังเลย
ยังไม่ได้ทำเลยว่าจะมาล่อแก
เดียสเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยนะ
ถูกต้องนะครับใช่เลย
ไงอรุณสวัสดิ์ทาเคยะคุง วันนี้นายก็มาโรงเรียนพร้อมกับผู้ปกครองอีกแล้วเหรอเนี่ย
หนวกหูหน้า
แล้วไปโดนอะไรมาล่ะ
อ๋อนี่น่ะเหรอ
ไปหลีสาวจนโดนเขาตบมาอย่างนั้นละสิใช่ไหม
เดี๋ยวเจ้าของร้านที่ทำงานพิเศษต่อยเอาต่างหากเล่า
ทางวิดีโอน่าเหรอ
เรื่องอกยักษ์ในระเบิดสถานปัตตภีน่ะ
โหเรื่องสุดยอดเลยนะนั่นน่ะแหมสมเป็นทาเคยะคงจริงๆ
สายตาแหลมคงไม่มีพลาด
ไว้จะมารบกวนอีกรอบนะครับ
แต่เจ้าของร้านรู้แล้วว่าฉันแอบจิกออกมาน่ะ
บ้านะ
โถ่เอ้ยไอ้เจ้าตะแกหนวดบ้าล่ำบึก
งั้นก็ไม่มีเรื่องใหม่ๆมาให้ดูอีกสักพักละสินะเนี่ย
เฮ้ยเอาแผ่นนี้ไปดูค่าเวลาก่อนกันแล้วกันนะ
นี่มัน ผลงานใหม่ของฮากาตะเรอยากกินของหวานจังนี่ทาเคยะคุง
นายนี่
จะเป็นผู้กล้าจริงๆเลย
โอ้ฮิโกะเดี๋ยวนี้ฉันเริ่มจะกรอบแล้วล่ะนะ
โอเคโอเค ขากลับแวะมาก็ได้นะ
แต่ว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกที่บ้านฉันเชียวนะไม่งั้นมีหวังตายแง่ๆเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พ่อของฉันน่ะตื่นเต้นที่เดียจะย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ้านจนนั่งไม่ติดอยู่แล้วล่ะ
เดียสเหรอ
ถูกต้องแล้วครับพ่อของฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเดียสพอๆกับฉันเลยล่ะนะ ฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาเยือนแล้ว
อย่ายึดเอาไปดูคนเดียวสิครับ
ผมเป็นหนึ่งในสมาชิกคนรักเดียสเหมือนกันนะจะบอกให้
เมื่อประมาณ1 ปีก่อน มียานอวกาศขนาดมหึมาตกลงมาที่อ่าวคาไซจ้า ใช่แล้วล่ะ ภายในนั้นน่ะมีมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมาจากอวกาศอันห่างไกล โดยสารอยู่กว่า 150 ชีวิตเชียวนะ ภายหลังพวกเขาถูกเรียกว่าเดียสนะจ๊ะ หลังการพิจารณาหลาย ๆ อย่างแล้ว พวกเขาก็ได้รับสิทธิที่เป็นพลเมืองญี่ปุ่น และก็ได้เรียนรู้เรื่องภาษาขนบธรรมเนียม รวมทั้งวัฒนธรรมทางสังคมอีกด้วยนะจ๊ะ
อาจารย์มิสกะ
อะไรจ๊ะ
ช่วยใส่เสื้อผ้าด้วยค่ะ
อุ๊ยตายตายแล้ว <laughs> พอได้มาเห็นสายตาที่เร่าร้อนกับพวกนักเรียนที่จ้องมาในตอนนี้แล้ว ตัวอาจารย์นั้นแทบจะ วาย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 โอ้ตายแล้วตายแล้วพิเศษที่สุดเลย
ทำไมถึงไม่โดนไล่ออก เนี่ย
ว่าสอบอาจารย์ได้ยังไงมากกว่า
และด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้ อีกไม่นานนักเรียนแลกเปลี่ยนเดียสก็จะมาเยือนโรงเรียนโคฮารุของเราแล้วล่ะจ้า
สุดยอดไปเลย
จริงเหรอเนี่ย
หรือเปล่าอะ
เดียสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในสังคมได้อย่างสมบูรณ์นะจ๊ะ จึงได้มีโครงการโฮมสเตย์เกิดขึ้น ทุกคนนะคงรู้กันแล้วใช่ไหม ส่วนมากแล้วพวกเขาน่ะก็มีอายุพอๆกับพวกเธอทุกๆคนนี่แหละจ้ะ ก็อย่างที่ว่าล่ะจ้ะ จะมีพวกเขาคนหนึ่งมาเป็นนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้นะจ๊ะ
ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเข้ามาเป็นนักเรียนใหม่คนนี้น่ะต้องใช่ฉันจะมาอยู่แถวๆนี้แน่เลย
จะไปรู้เหรอ
นี่กับคะแนนพิเศษ500แต้มก่อนเริ่มเกมเลยนะเนี่ยว่ามา สุดยอด
จะเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงกันนะ จะเป็นฝ่ายไหนก็รูปงามทั้งนั้นเลย อ้ายแต่จะเป็นอะไรก็โอเคทั้งนั้นแหละค่ะ ก็แบบนี้แหละจ้ะทุกคนจะต้องรักษากฎระเบียบของโรงเรียนแห่งนี้อย่างเคร่งครัด อย่าให้อายเดียสเขานะจ๊ะ
ครับ
สติปัญญาก็เยี่ยมนิสัยก็ดีดีแถมรูปงามอีกต่างหากอย่างกับเดินออกมาจากภาพในอุดมคติไม่มีผิดเลยอ่ะ ยังไม่พอใจอะไรอีกอะฮะ
เฮ้ย ไออุดมคติสมบูรณ์แบบนั่นแหละที่น่าสงสัยที่สุดนะ ฉันว่าใต้ใบสวยๆนั่นน่ะจะต้องมีหน้าตะมุตะปาเหมือนคางคกซ่อนอยู่ หรือไม่ก็มีมนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วควบคุมอยู่ข้างในแง่ๆเลยอ่ะ
โสดสนิทไร้แฟนมาตลอด 17 ปี แถมแฟนก็เป็นหนังสือกับวิดีโอ AV เฮ้ยช่วงเวลาของวัยรุ่นที่โดดเดี่ยวเดียวดายเป็นตัวให้เกิดนิสัยขี้ระแวงแบบนี้เองสินะเนี่ยใช่ไหมตัวเอง
เฮ้ย ว่าแต่คนอื่นเขาอ่ะแกเองก็พอๆกันนั่นแหละนะ
<laughs> งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
อืม
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเดียสน่ะจะมาเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียนผมด้วยเหรอพ่อ
ว่าไงนะ แบบนี้มันข่าวใหญ่ไม่ใช่เหรอ งั้นพ่อต้องไปดูแกเรียนหนังสือในโรงเรียนทุกวันแล้วสิเนี่ย
<laughs> แม่ไม่มีทางยอมแล้วนะพ่อ
เชอะอย่างแม่น่ะเหรอไม่มีทางเทียบกับเดียสได้หรอกนั่นจะบอกให้
อุ้ยตาแก่
พ่อเปล่านะ
ขนมปังยากิโซบะบอมเบอร์ แซนด์วิชแฮม
อันนี้ขอตอบแทนฮากาตาเร
ลูก
เอารับไปเลย
ช็อกโกแลต
แม่จ๋าพอทีเถอะ
ขอบใจนะ
ตายซะเถอะไอ้แก่
ไว้มีอะไรใหม่ๆอีกก็ฝากด้วยนะ
โอ้ย
ฮะขนมปังเมลอนนี่นาแถมไม่ใช่ของ homemade ด้วย แบบนี้มันหลอกกันนี่หว่า นี่ เป็นไรหรือเปล่าอ่ะตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเชียวอ่ะ ถ้าไม่สบายหรือว่าบาดเจ็บตรงไหนแล้วก็
บาดเจ็บ
อะ เออ คือว่าชาวต่างชาติเหรอ
บาดเจ็บ
ฮะเออ เฮ้ย อย่ามายุ่งนะ อ้า
ลดให้อีกหน่อยไม่ได้หรือไงคะ
ลูกค้าขับประจำชนะ
ช่วยไม่ได้อะนะ
อย่าเอาตัวเข้าไปยุ่งด้วยจะดีกว่าฮะ อย่าตามมานะ ฮะ ให้ตายดิอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
อามาสึเมจุโซโค
อะฮะ ฮะ นี่เธอ
อิคิซุนิน อาทิสมิส อาวิรามิซา นาคุนุโซโนะ อุคาวาวิระ วีนา อาวิซาตะ อุนาตะ
เดียสเหรอ
อุเซดิเอโรส
เดี๋ยวสิจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรกันเนี่ย เอ้าเฮ้ยนี่เธอเป็นอะไรไปนะ ฮะ
โอ้ย
อ่ะ สวัสดีฮะ เฮ้ย
เนี่ยแหละคือศตวรรษที่21
ไม่ใช่ยุคโชวะแล้วสินะเธอ
ดันหอบกลับมาที่บ้านจนได้นะ เฮ้ยตายดิ พอหมุนไปทางนี้น้ำอุ่นก็จะหยุดไหล ถ้าหมุนไปทางนี้น้ำก็จะไหลนะ ฉันจะวางเสื้อผ้าไว้ตรงนี้ละถ้าเสร็จแล้วก็ใส่ซะนะยืนโป๊แบบนี้ใจหายหมดรู้ไหม ฉันเนอะ อะ ทำไมฉันต้องมาทำแบบนี้ด้วย ให้ตายสิวันนี้ดวงฉันมันซวยสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไงกันน่ะ ดันเก็บเดียสจากข้างทางมาจนได้อะเฮ้ย ฝันเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ เรื่องจริงนี่นะ ทำไมยายเนี่ยถึงมานอนตรงนี้ได้แล้วเนี่ย นี่เราทำอะไรยายนี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนี่เราอย่าติดกับเชียวนะ ยายนี่ไม่ใช่เด็กผู้หญิงสักหน่อยพวกต่างดาวมนุษย์อวกาศเอเลี่ยนไฟใต้หน้าตาสวยๆแบบนี้จะต้องมีใบหน้าอัปลักษณ์ซ่อนอยู่แน่ๆเลยอ่ะ เมื่อวานก็วางไว้ให้แล้วไงใส่เสื้อซะสิ ฟังนะ อย่ามาล้างสมองฉัน และเอาไปเป็นพลลบในสงครามยึดครองโลกของพวกเธออย่างเด็ดขาดเชียวละ ใส่เสื้อผ้าแล้วก็รีบๆออกไปซะ เฮ้ย เป็นวิธีการล้างสมองที่ขี้โกงจริงๆอ่ะ ไม่ยอมแพ้หรอก อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นไรไปหน้า นี่ถ้าหิวขนาดหน้ามือตาลายแล้วก็รีบบอกตั้งแต่แรกสิ เดินตามสบายเลยนะ เข้าใจที่พูดหรือเปล่าเนี่ย เดียนไม่รู้จักขนมปังอย่างนั้นเหรอทำแบบนี้นะ เอา เข้าใจหรือยังหรอ เอาละกินซะสิ อร่อยมาก
ตื่นหรือยังเช้าแล้วนะ
เนโกะทำไงดีล่ะเนี่ย ยังไงต้องซ่อนไว้ก่อนละ
ถ้าตื่นแล้วก็ตอบมาสักคำไม่ได้หรือไงอ่ะฉันเคาะประตูแล้วเนี่ยอย่าโวยวายเลย
เฮ้ยอรุณสวัสดิ์เนโกะเช้านี้สดใสจังเลยนะ
อรุณสวัสดิ์ ว่าแต่นายอ่ะทำท่าประหลาดอะไรอยู่
อ๋อเปล่าคือว่าออกกำลังกายตอนเช้านะ
เหรอ
พออาบแดดตอนเช้าแล้วมันก็รู้สึกคึกคักยังไงก็ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกเลยล่ะ <laughs> ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะไปรอข้างนอกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ
จะเปลี่ยนเสื้อทำไมอ่ะก็แค่ใส่เสื้อนอกทับก็เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่างเถอะนะ ไปตอนที่ฉันออกไปข้างนอกนะ แล้วอย่าเปลือยออกไปเด็ดขาดล่ะไม่งั้นเป็นเป้าสายตาแน่ ชุดอวกาศน่าด้วยอ่ะฉันยกเสื้อตัวนี้ให้นะอ่ะ ไปนะ ฮึบ เรานานหรือเปล่าล่ะ เออมีอะไรเหรอ
เหม็นเหงื่อตั้งแต่เช้าเลยนะ น่าสงสัย
อะไรกันล่ะ
จ้า นี่เป็นประโยคตัวอย่างที่อาจารย์แต่งขึ้นมาเองนะจ๊ะ ลองพยายามแปลกันดูนะจ๊ะนักเรียนทุกคน โออีคาวะคุง
ครับ ไม้น่ะ เอื้อมมือไปที่ กระโปรงของ แนนซี่ที่เตียง
อืม อาจารย์ไม่เห็นจะได้ยินเลยอ่านดังๆกว่านี้หน่อยสิจ๊ะ
อาจารย์ละเมิดสิทธิผู้ชายนะครับ
ยายนั่นน่ะออกไปหรือยังนะ
อิคุฮาระคุง อิคุฮาระ ทาเคยะคุง
เอ๊ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เหม่ออะไรอยู่เลยจ้า
ขอโทษครับ
แบบนี้ต้องลงโทษแล้วเธอจะต้องทำตามประโยคภาษาอังกฤษกับอาจารย์เดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะ เอา come on ไหมจ๋า
มีอะไรอย่างนั้นเหรอแม่แมวน้อย เจ้าหน้าผมแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก็กลายเป็นกระต่ายตาแดงหรอกนะ
มองอะไรของเธอ
แผลน่ะหายแล้วอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ อ๋อ แต่ตอนนั้นเหรอ
ตอนนั้นอะไรอะ
อ๋อตอนนั้นทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้จริงๆแล้วแผลนิดเดียวเองอะ
เหรอ
คือว่า
อะไรเหรอ
พวกเดียสน่ะ พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
เท่าที่ดูรายการข่าวนะก็เห็นว่าพูดได้คล่องแคล่วกันทุกคนเลยนี่นา
เธอคิดว่าพวกนั้นน่ะเป็นอะไรเหรอ
ชนเผ่าต่างดาวที่ยานอวกาศประสบเหตุจนต้องร่อนลงฉุกเฉินบนโลก ไม่มีช่างเทคนิคคนไหนจะซ่อมแซมยานอวกาศออโต้ไพลอตได้พวกเขาจึงหมดหนทางกลับอวกาศก็เลยต้องมาขออาศัยอยู่บนโลกนี้ต่อไป
ถ้าแค่นั้นน่ะฉันรู้อยู่แล้ว
รู้สึกว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังเหนือธรรมชาตินะ
พลังเหนือธรรมชาติอย่างนั้นเหรอ
การมาของมนุษย์ต่างดาวจากอวกาศนะเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ใช้เวลาแค่เพียงปีเดียวพวกเขาก็เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับสังคมเราละพวกเราเองก็ยอมรับการมีอยู่ของพวกเขาอย่างง่ายดายแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติของเดียสอีกอย่างนั้นเหรอ จู่ๆทาเคยะก็เกิดชวนคุยเรื่องเดียสแบบนี้น่าแปลกจังเลยนะ
ก็รอบๆข้างฉันเอะอะเรื่องนี้ก็บ่อยๆนี่นา ฉันก็สนใจขึ้นมาบ้างนะสิ
อืม
งั้นฉันไปทำงานก่อนละ เหนื่อยหน่อยนะครับ ก็นั่นน่ะสินะ
หืม
ทำไมยังอยู่อีกเล่าฉันบอกให้ออกไปไม่ใช่เหรอ อ๋อจริงด้วยสิ พูดไม่รู้เรื่องนี่นา จะนั่งอยู่ในนั้นไปถึงเมื่อไหร่กันน่ะออกมาได้แล้ว นั่งอยู่ในนั้นก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก บอกให้ออกมาได้แล้วยังไงเล่า อยู่ดีๆก็โดดออกมาทำไมกันเล่า นี่เธอที่เก็บตัวอยู่แต่ในนั้นน่ะก็เพราะเข้าใจว่าฉันสั่งอย่างนั้นเหรอ นี่อยู่ตั้งแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย อะ เธอนี่กินจุกว่าที่คาดเอาไว้อีกนะ ชอบขนมปังเมลอนเหรอ เออจริงสิชื่อของเธอล่ะ ชื่อยังไงเล่าชื่อนะ โถ่เอ้ย ฉันชื่อทาเคยะฮะเค ยะ
ฮะ เค ยะ
ใช่แล้ว แล้ว ชื่อของเธอล่ะ ทาเคยะ แล้วเธอล่ะ อืมชื่อเธอน่ะ
เรนเรนเรนนางูซาลาเรนจีอารุรุนเรนนาโคลา เรนเรนเรนนางูซาลาเรนจีอา รุรุนเรนนาโคลา
นั่นน่ะเหรอชื่อของเธอ เรนเล่นรุนรุนเล่นเล่นรุนรุนรุนอะไรก็ไม่รู้อะโถ่ไอ้จำยากชะมัดเลยอะดีละเรน ชื่อของเธอไงล่ะเรนเนี่ยแหละ ฉันจะเรียกเธอแบบนี้ละเข้าใจหรือเปล่า เรนนะ เรน
เรน
ใช่แล้วชื่อของเธอน่ะ
ฉันชื่อ เรน เรน
อะเฮ้ย
เรนทาเคยะ เรนทาเคยะ เรนทาเคยะ
เข้าใจแล้วรู้แล้วอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะออกไป
โอโนนิกา
ฮะ ว่าไงนะ อ่ะเดี๋ยว
รู้สึกตัวหลังจากอุบัติเหตุแบบนี้นะใช้ไม่ได้จริงๆเลย ครับ หมายเลขขนส่งคือเรนเรนเรน คงไม่ผิดแน่ๆ zero number ที่ไม่สมบูรณ์สินะ สิ่งของที่หลุดออกมาข้างนอกตัวนี่นะ จะปฏิบัติงาน ในฐานะเดียสอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ
Let's go 明日もハッピー Go 不思議なハッピー。みんなみんないらっしゃい。ハッピーコスモス。きっと私のプワワは感じたんだね。それは天然だって偶然だって。飛んで飛んで騒ごう。ハッピーコスモス。絶対無敵でぽよよよん。間違えても気にしない。だったらなんとかなりそう。周りのことははいはい構わない。悪い空の彼方へときめき探して。高く高くね。 3、2、1で行くんだよ。未来の地図はどこにもありません。だから元気な笑顔で進みましょう。 Go! Go!
ดิฉันคือเดียสคนใหม่ค่ะ มิวนะถูกส่งมาที่นี่ในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนยังไงล่ะคะ
เรนคือเรเรเรนางูซาลาเลนชีอารุรุเลนาโคล่า เดียสตอนต่อไป เล็กไปหน่อยหรือเปล่านะ
อ๋อ เวลาหมดแล้วเหรอคะ